X ห้า นะคะ ตัว ยี่สิบห้า D S Drive Pure Experience นะคะ คันที่จอดอยู่ข้างๆนิ้งตอนนี้นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับบอดี้ที่ใหญ่อลังการ เครื่องยนต์ที่แม้จะ ซีซีไม่เยอะนะคะ คือ สองพัน ซีซี เท่านั้น แต่กลับผลิตแรงม้าได้มากถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า ผ่านเทคโนโลยี Twin Power Turbo นั่นเอง นอกจากจะมีเส้นสายของตัวถังนะคะ ที่ดูเฉียบคมน่าหลงไหลแล้วค่ะ ฝาท้ายนะคะ เปิดขึ้นมาจะเห็นว่าแบ่งเป็น สอง บานด้วยกัน คือบานบนกับบานล่างนะคะ บานบนเนี่ยเปิดง่ายๆเลยด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็บานล่างเนี่ยก็คือเปิดออกมาเป็น loading tray ทำให้เราสามารถที่จะขนของได้ง่าย แล้วทำให้บานบนเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยมันไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไป เรียกได้ว่าสะดวกมากๆ Legroom อลังมากนะคะ Headroom อลังมาก แล้วคือพอ roof lining หรือผ้าหลังคาเป็นสีอ่อนค่ะทุกคน มันจะทำความรู้สึกแบบกว้างอะนะคะ มันจะให้ความรู้สึกคือโปร่งโล่งสบายนะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุกคนเลยนะคะ พบกันในไลฟ์สด ๆ นะคะ เย็น ๆ แบบนี้ค่ะ จากเน่งๆทีดาวของดำรงเวชนะคะ ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall นั่นเอง และนะคะต้องยอมรับเลยว่าช่วงนี้รถที่ขายดีที่สุดเนี่ยนะคะ ก็ไม่เว้น เอส ยู วี ค่ะ และ เอส ยู วี ที่หลายคนยอมรับเลยว่าเป็น เอส ยู วี ที่ทั้งขับดีประหยัดน้ำมัน สวยคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ ก็คือ X ห้า นะคะ ตัว ยี่สิบห้า D S Drive Pure Experience นะคะ คันที่จอดอยู่ข้างๆนิ้งตอนนี้นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับบอดี้ที่ใหญ่อลังการ เครื่องยนต์ที่แม้จะ ซีซี ไม่เยอะนะคะ คือ สองพัน ซีซี เท่านั้น แต่กลับผลิตแรงม้าได้มากถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า ผ่านเทคโนโลยี Twin Power Turbo นั่นเอง จะน่าใช้ขนาดไหนนะคะ ในงบประมาณสบายๆนะคะ เพียงแค่ สองจุดสองเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะทุกคน ติดตามได้ในรีวิวนี้กันเลยค่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ X ห้า หรือว่า X ห้า โฉม เอฟ ยี่สิบห้า นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัว ยี่สิบห้า D Pure Experience ค่ะ ซึ่งแนวคิดของตัว Pure Experience เนี่ยนะคะ เน้นการลดน้ำหนักของตัวรถให้เบาลงโดยการใช้วัสดุที่ล้ำสมัยนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังมีชุดแต่งที่เป็นแนวการคิดแบบใช้อลูมิเนียมนะคะ ทั้งตัวกันชนหน้านะคะ หรือว่าส่วนประกอบอย่างเช่น rack หลังคาก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งทำให้น้ำหนักเบาลงอีกด้วยค่ะ คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับล้อแม็ก M Sport แท้ แล้วก็หน้ากระจัง M Sport แท้ทำให้ดูล้ำดูดุนะคะ เข้ากันมากๆเลยกับบอดี้ที่เป็นสีดำนะคะสำหรับ X ห้า เนี่ยก็เป็น เอส ยู วี รุ่นใหญ่นะคะ จากค่ายใบพัด บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอลังการแน่นอนนะคะ ทั้งในส่วนของขนาดตัวถัง แล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารด้านใน แถมฝาท้ายยังมีออปชันดีๆซ่อนอยู่ เดี๋ยวเราไปดูพร้อม พร้อมๆกันเลยค่ะ นอกจากจะมีเส้นสายของตัวถังนะคะ ที่ดูเฉียบคมน่าหลงใหลแล้วค่ะ ฝาท้ายนะคะ เปิดขึ้นมาจะเห็นว่าแบ่งเป็น สอง บานด้วยกันคือบานบนกับบานล่างนะคะ บานบนเนี่ยเปิดง่ายๆเลยด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็บานล่างเนี่ยก็คือเปิดออกมาเป็น loading tray ทำให้เราสามารถที่จะขนของได้ง่าย แล้วทำให้บานบนเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยมันไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไป เรียกได้ว่าสะดวกมากๆ แล้วด้านท้ายยังใส่ของได้เยอะมาก มี compartment ที่สามารถที่จะปิดนะคะ กั้นส่วนของพื้นที่เก็บของด้านหลังกับห้องโดยสารแยกออกจากกันได้อีกด้วยค่ะ ปิดเข้าไปง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กดปุ่มให้ฝาท้ายเนี่ยเขาปิดลงมาได้หล่อๆแบบนี้เลย แล้วก็ด้านหลังเราก็จะเห็นตัว diffuser ที่เป็นโครเมียมค่ะ ซึ่งเป็นโครเมียมแบบด้าน ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของตัวรุ่นย่อย Pure Experience อีกด้วยนะคะ คราวนี้นี่จะพาทุกคนมาดูด้านในกันนะคะ อย่างที่บอกว่าตัว Pure Experience เนี่ยเน้นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา แต่จริงๆแล้วในส่วนของออปชันเนี่ยเขาใส่ไว้ให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝาท้ายไฟฟ้า หรือว่าจะเป็นตัว Comfort Access นะคะ ก็คือเข้าออกรถเนี่ยเอากุญแจเก็บไว้ในกระเป๋า เราสามารถที่จะสัมผัสที่ตัวมือจับประตูได้เลย เปิดเข้าไปโอ้โห สวยหรูหราน่าสัมผัสมากๆนะคะ ทั้งรายละเอียดของตัวเบาะหนังที่เป็นหนังดาโกต้าที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ภาคภูมิใจนะคะ หรือว่าจะเป็นลายไม้ลาย American Oak ค่ะ ก็คือจะเป็นไม้โอ๊กสีน้ำตาลออกเข้มๆ แล้วก็ประดับด้วยโครเมียมนะคะ ที่ตัดไว้ทั้งคัน ก็เรียกว่าสวยหรูดูดีสมกับการเป็น X ห้า มากๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งข้างในแล้วไปสัมผัสในส่วนของจอในส่วนของ iDrive รุ่นใหม่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัว ยี่สิบห้า ดี Pure Experience นะคะ ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นรุ่นที่ออกมาทีหลังตัว สามสิบ ดี ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ตัวหน้าจอนะคะที่เป็น Infotainment รุ่นใหม่ แล้วก็สามารถที่จะ Touch นะคะ กดเลือกสัมผัสนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกมากๆ หรือถ้าใครเนี่ยเคยชินการใช้ iDrive นะคะ ก็ยังสามารถใช้ iDrive ในการหมุนนะคะ แล้วก็เลือกเมนูต่างๆนะคะ ได้อย่างสะดวกมากๆค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จดทะเบียนในปี สองพันสิบแปด แล้วเลขไมล์คือน้อยมากค่ะ วิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะเห็นเลยว่าภายในนี่คือใหม่กริบนะทั้งตัวหนังดาโกต้าเองที่ตึงเป๊ะนะ คือเราต้องยอมรับว่าหนังดาโกต้านี่คือดีมากนะคะ เป็นหนังที่ใช้ไปแล้วเนี่ยมันคงสภาพได้ดีมาก ไม่เสื่อมเร็วนะคะ แล้วคันนี้ด้วยความที่วิ่งมา สามหมื่น กว่าโลด้วยเนี่ยทำให้ดูแบบกริบทุกอนูจริงๆ แล้วเป็นสีน้ำตาลที่สวยมากๆนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ก็ยังสามารถที่จะขับได้หลายโหมดมาก คือคนที่ซื้อเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็คือหนึ่งเลยต้องการที่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลย เพราะว่าเขาเนี่ยมี ซี ซี แค่ สองพัน ซี ซี นะคะ ก็คือ ซี ซี น้อยกว่าตัวเครื่องเอ่อ วี หก เนี่ยไปถึงเป็นพัน ซี ซี เลยทีเดียว นอกจากนั้นเขายังทำแรงม้าได้มากกว่าตัวเครื่อง วี หก นะคะ คือตัวนี้ สอง ร้อยสามสิบเอ็ด ม้า เพราะฉะนั้นตอบสนองได้อย่างดีมากๆ ถามว่าทำไม ซี ซี น้อยแต่แรงม้ามากนะคะ เพราะว่าใช้เทคโนโลยีที่ใหม่กว่านั่นเองก็คือ Twin Power Turbo นะคะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยใส่ทั้งตัวเทอร์โบที่มีรูดูดคู่และระบบวาล์วแปรผันมา สอง power นี้นะคะ ช่วยกันทำให้สามารถรีดศักยภาพของเครื่องยนต์เนี่ยออกมาได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยต้องการจะประหยัดมากขึ้นไปอีก ก็สามารถที่จะเลือกขับขี่ได้ในโหมด Eco Pro นะคะ หรือว่าจะเลือกในโหมด Comfort หรือว่า Sport ที่ตัวรถเนี่ยสามารถติดตั้งมาให้ตั้งแต่โรงงานได้อีกด้วยค่ะ ด้านหน้านะคะ นอกจากจะแน่นอนค่ะ Dimension กว้างขวางสบายมากๆ เพราะว่า X ห้า เนี่ยก็จะเป็น เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ ซึ่งบอกเลยว่าใน Product Line เดียวกันเนี่ยที่ชนกับแบรนด์ยุโรปหรืออื่นๆนะคะ ของตระกูล X เนี่ยเขาจะใหญ่กว่าคู่แข่งอีกนะ เพราะว่าเขาจะเอาเรื่องของห้องโดยสารที่กว้างขวางเนี่ยมาเป็นตัวที่เบียดชนะแบรนด์คู่แข่งนั่นเองนะคะ ด้านหน้าก็คือกว้างขวางสบายมาก เดี๋ยวเราไปนั่งด้านหลังกันว่าสบายขนาดไหนและพับเบาะใส่ของได้อลังการอย่างไรค่ะ โอ้โห ด้านหลังนะคะคือ Legroom อลังมากนะคะ Headroom อลังมาก แล้วคือพอ roof lining หรือผ้าหลังคาเป็นสีอ่อนค่ะทุกคน มันจะทำความรู้สึกแบบกว้างอะนะคะ มันจะให้ความรู้สึกคือโปร่งโล่งสบายนะคะ ด้านข้างก็จะมีม่านข้างประตูหลัง เพิ่มทั้งความเป็นส่วนตัวแล้วก็ช่วยกันแดดได้ด้วย แล้วข้างหลังก็คือตัวเบาะนี่คือยาวจริงๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบมีนี่ด้วย โอ้โห สบายนะคะ สวยเลิศ มีที่วางแก้วเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็มาพับเบาะดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราสามารถที่จะนั่งเคียงข้างสัมภาระฝั่งหนึ่งได้แบบนี้นะคะ หรือว่า เราจะลงไปเลย แล้วก็พับทั้งหมดนะคะ ก็จะมีพื้นที่เก็บของอันกว้างใหญ่อลังการนะคะ ชิลๆแบบนี้สบายมากๆ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ในทุกๆไลฟ์สไตล์เลยทีเดียวค่ะ เป็นเจ้าของ X ห้า ยี่สิบห้า D PURE Experience คันนี้ที่วิ่งมาแค่ สามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น แต่ประหยัดไปเกิน สอง ล้านบาทแล้วนะคะ ในงบประมาณเพียงแค่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ติดต่อมาหาเราได้เลยนะคะ ใครสะดวกแชทสามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อแอดไลน์ Official หรือโทรหาเราได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง ได้เลยนะคะ และวันนี้เหน่งเน้งทีดาวหวังดำรงเวทต้องลาทุกคนไปก่อน ขอแสดงความยินดีด้วยนะ กับคนที่ได้รถสวยๆ ใหม่ๆ ไม่น้อยๆ แบบนี้ไปใช้ในงบประมาณที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ แล้วใครที่อยากติดตามเพจส่วนตัวของเน้งก็สามารถไปติดตามได้ในลิงก์ที่ใส่ไว้ให้นี้นะคะ สัปดาห์หน้านะคะนี้จะไปญี่ปุ่นนะคะ จะมีน้อง เรียกได้ว่า เอ็ม ซี คนสวยน่ารักและมีความรู้แน่นปึก มารีวิวรถให้ทุกคนชมกันค่ะ ส่วนใครอยากตามไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเน้ง ก็ไปกด follow แฟนเพจเน่ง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 กับ ไอ จี เน่งเน่งทีดาไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ